พระผลนี่ก็ได้รับยันต์เกราะเพชรจากท่านไปด้วยแล้วก็โดนงูเห่าฉกพระผลก็ให้ฟังว่าพอสักพักนึงอ่ะมันปวด ไล่ขึ้นมาจากตรงที่โดนฉกตรงข้อเท้าเนี่ยปวดขึ้นมาถึงหัวเข่า แล้วเหมือนกับมีอะไรไปกันไว้ ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดของศรัทธา และความศรัทธา ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง หลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนี่ยท่านเป็นพระที่อยู่ในยุคสมัยของรัชกาลที่5 6 7ท่านมรณภาพตอนช่วงรัชกาลที่8สุดท้ายที่ท่านรับตำแหน่งก็คือเป็นพระครูวิหารกิจจานุการ ของวัดบางนมโคเนี่ย ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสุดวัดบางปลาหมอ แล้วก็ท่านก็ไปเรียนเรื่องของแพทย์แผนโบราณ จากหลวงพ่อเนียมวัดน้อยอาจารย์โหนงวัดคลองมาดันหลวงพ่อโหนงวัดคลองมาดัน แล้วก็เรียนวิชาการสร้างพระ เครื่องจากดินเผาเนี่ยจาก ชีปะขาวนะครับแล้วก็ยังไปร่ำเรียนวิชาการปลูกเสกพระเครื่องและเป่ายันเกาะเพชรจากอาจารย์แจงสวรรคโลกก็มีไปรับคาถาปัจเจกโพธิสัตว์จากครูพึ่งซึ่งเห็นว่าท่านนี่เป็นพระที่ไปร่ำเรียนวิชามาจากหลายๆสายแล้วก็นำมารวบรวมท่านก็ศึกษาเป็นเกจิท่านหนึ่งที่แก่กล้าในเรื่องของการสร้างวัตถุมงคลมากเพราะว่าท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังในทางในเชิงของการเป็นพระหมอด้วยเพราะว่าท่านเนี่ยได้ทำการรักษาผู้คนอย่างที่ว่าท่านได้เรียนวิชาแพทย์แผนโบราณมาด้วยพระเครื่องท่านจะเป็นเนื้อดินเผาเป็นรูปสี่เหลี่ยมๆเป็นเนื้อดินเผาแล้วก็จะทำเป็นรูปของพระนั่งอยู่บนบรรดาสัตว์ทรงสัตว์ต่างๆจะเป็นปลาหมอปลากัด ไก่ชนไก่หางพวงไก่อะไรก็แล้วแต่ที่คนจะเรียกกันเนี่ยขี่ครุฑขี่เม่นนะครับก็มีหลากหลายมาก แต่ว่าที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านก็คือว่าทุกพระเครื่องเนื้อดินเผาท่านเนี่ยจะมีการอุดผงพุทธคุณเอาไว้ก็คือว่าท่านจะเอาไม้เนี่ยคล้ายๆไม้ลูกชิ้นเนี่ยเสียบบนพระเนี่ยแล้วก็เอาผงพุทธคุณเนี่ย อุดเข้าไป แล้วถึงไปตากให้แห้ง ฉะนั้นก็จะมีเนื้อดินเผานี้อยู่แล้วก็จะมี ช่องที่เป็นหลวงผงพุทธคุณเนี่ยมองให้เห็นอยู่ถ้าไปส่องก็จะเห็นเนื้อ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นพระที่มี ความนิยมมากในบ้านเราเนี่ย มูลค่าก็ขึ้นไปทุกๆวันทุกวันปัจจุบันก็ไปกันเป็นเรียกว่าหลักหมื่นหลักแสนไปแตะหลักล้านอยู่แล้วนะแพงขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งองค์ไหนสวยๆเนี่ย เพราะว่าจำนวนที่เคลื่อนไหวอยู่ก็ค่อนข้างเยอะผงพุทธคุณที่ท่านทำมาบรรจุในพระเครื่องเนี่ย ส่วนหนึ่งก็นำนั้นมาปั้นเป็นก้อนกลมๆเป็นลูกอม ที่เราเห็นพวกนี้ก็จะปั้นเป็นก้อนแล้วนี่ก็คือเนื้อพุทธคุณล้วนๆเลยที่เอาไปอุดไว้ในบรรดาพระเครื่องของท่านทั้งหลาย ก็เลยทำให้ลูกอมของท่านเนี่ยมีพลานุภาพมากตามตำราว่ากันว่าเนี่ยก็คือลูกอมที่สร้างขึ้นมาจากยันเกราะเพชรถ้าใครที่อยู่ในแวดวงของสายมูก็จะรู้ว่ายันเกราะเพชรเนี่ยเป็นยันที่เรียกว่าครอบคลุมคุ้มครองป้องกัน เป็นยันที่เรียกว่าเรียกพลังลงมาแล้วคุ้มครองคนทั้งหมดก็มีการทำลงผ้ายันไว้มีการเป่ายันลงหัวคนต่างๆมากมายซึ่งหลวงพ่อปานเองท่านเนี่ย มีชื่อเสียงในด้านของยันเกราะเพชรอยู่แล้วนะเพราะท่านได้ร่ำเรียนตำรานี้มาแล้วท่านก็ทำการเป่ายันเกราะเพชรให้กับบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายที่อยากจะได้ยันเนี่ย เขาว่ากันว่าสมัยนั้นก็คือคนก็ไปหาท่านที่ศาลาเนี่ย แล้วท่านก็เป่าทีเดียวเนี่ยคน จะกี่ร้อยกี่พันก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ รับยันพร้อมกันหมดคือยันเกราะเพชรเนี่ยเป็นยันที่พิเศษอย่างหนึ่งถ้าเราไปดูตัวอักขระของยันตัวนี้จริงๆแล้วยันเกราะเพชรมันเป็นคาถาอิติปิโสที่เราท่องกันเนี่ยอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติ แต่ว่าการวางสูตรชักยันกลของสมัยก่อนเนี่ยแต่ละตำรานี่เขาจะมีวิธีการ ซึ่งพอเขามาขยับ เขียนให้เป็นตัวอักษรแทนที่จะไล่จากซ้ายไปขวาเหมือนปกติ เหมือนเราอ่านหนังสือเนี่ยเขาเขียนจากบนลงล่างแล้วก็จะเขียนขึ้นมา7คำแล้วขึ้นไปตั้งต้นใหม่อีก7คำลงมาอย่างเงี้ย ก็เลยจะกลายมาเรียงคาถานี้ใหม่ เรียกว่าอิติปิโส8ทิศ ซึ่งมีพลังในการคุ้มครองป้องกันภัยต่างๆซึ่งพอเรามาชักยันอันนี้อ่านปุ๊บเนี่ย จากที่เราอิติปิโสภควานี้อ่านมาพูดจะเป็นอิรชาคตารสาติหังจัตโตโรทีนังปีสัมละโลปุสัตพุทธโสมานะกริธาโทพระสัมสัมวิสเทพะคพุทธปันทูธรรมวคะวาโทโนอะมะมะวาอะวิสุนุสานุติ นี่คืออิติปิโส8ทิศ ซึ่งนี่ก็คือพื้นฐานของยันเกราะเพชร ซึ่งพระหลวงพ่อปานท่านนำมาก็มาเป่าให้ผู้คนแล้วท่านก็ทำการทำผงอย่างที่เราบอก ก็เป็นการทำเหมือนโบราณก็คือว่าเขียนยันลงกระดานชนวน เพ่งจนกระทั่ง เนื้อยันนี่มันร่วงลงไปทะลุลงไปกองเอามาปั้นใหม่เป็นดินสอพองมาเขียนใหม่ ทำอยู่อย่างนี้ ทุกครั้งที่ทำก็ต้องบริกรรมคาถาไปด้วยนะครับแล้วก็ เมื่อสำเร็จได้ผงมาแล้วเนี่ยตามขั้นตอนตามสูตรแล้วเนี่ยผงนี้ก็จะเป็นเรียกว่ามีพลังตามที่สูตรนั้นที่เขียนขึ้นมาเอาผงนั้นนะมาปั้น เป็นลูกกลมๆก็เรียง แล้วก็เอาไว้แจกลูกศิษย์นะครับแล้วก็ความที่ลูกอมของท่านเนี่ยมีพลังสูงเขาเชื่อกันว่าใครที่มียันเกราะเพชรเอาไว้ จะมีพุทธานุภาพดังนี้ก็คือว่า 1 ไม่ตายโหงเด็ดขาด 2 ไม่ตายด้วยพิษสัตว์ทุกชนิดปลอดภัยจากไสยศาสตร์ทุกชนิดไสยศาสตร์ทุกประเภทที่ใครปล่อยเข้ามาหาเราทำคุณไสยมาจะสะท้อนกลับไปเองนะครับแล้วก็เป็นยันที่กันการกลั่นแกล้งการกระทำคนอื่นด้วย ซึ่งวิชานี้บอกว่าใครมาทำร้ายเราเข้าด้วยวิชาต่างๆเนี่ยจะเป็นสายดำสายอะไรก็แล้วแต่ จะต้องสะท้อนกลับไปหาตัวคนทำหมดเพราะมียันเกราะเพชรคุ้มครอง นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยันเกราะเพชรยังมีอานุภาพด้านส่งเสริมค้ำจุนดวงและเสริมบารมีให้ ไม่ตกต่ำคือที่เราได้พูดว่าในพุทธคุณที่ว่าคุ้มครองป้องกันตัวจะไม่มีทางตายจากสัตว์มีพิษซึ่งเป็นข้อหนึ่งสำคัญเนี่ย แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยสมัยที่หลวงพ่อยังอยู่เนี่ยก็มีคนเล่าให้ฟังว่าพระรูปหนึ่งชื่อพระผลพระผลนี่ก็ได้รับยันเกราะเพชรจากท่านไปด้วย แล้วก็ขณะที่เดินกลับมากุฏิมันก็เป็นช่วงเวลาค่ำมืดแล้วแล้วก็ โดนงูเห่าฉก คือที่รู้ว่าเป็นงูเห่าเพราะว่าพระผลบอกว่าพองูฉกปุ๊บมันเจ็บแป๊บเลยแล้วก็จากแสงตะเกียงที่เห็นเนี่ยงูกำลังแผ่แม่เบี้ยอยู่พระก็ตกใจมากแต่รู้ว่าหลวงพ่อปานท่านเป็นพระที่เป็นพระหมอคือท่านเป็นพระที่รักษาผู้คนได้อยู่แล้วก็วิ่งกลับมาที่กุฏิหลวงพ่อปานบอกว่า หลวงพ่อผมโดนงูฉกงูเห่าฉกครับหลวงพ่อปานท่านมองแล้วท่านบอกว่าก็เป่ายันไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยรับยันเกราะเพชรไปแล้วไม่ต้องกลัวหรอกถ้าเองตายอ่ะก็จะได้รู้ว่าเองเป็นคนไม่ดีทีนี้พระผลก็ตกใจว่าเฮ้ยคนโดนงูเห่าฉกทำไมหลวงพ่อไม่ช่วยหลวงพ่อบอกฉันไม่ให้ยาไม่อะไรหรอกพระผลก็ให้ฟังว่าพอสักพักนึงอ่ะมันปวด ไล่ขึ้นมาจากตรงที่โดนฉกตรงข้อเท้าเนี่ยปวดขึ้นมาถึงหัวเข่า แล้วเหมือนกับมีอะไรไปกันไว้ไอ้ความปวดก็วิ่งลงไปคืนมันขึ้นมาอีกรอบนึงปวดอีกขึ้นมาถึงเข่าพระผลก็โอดโอยอย่างนั้นอ่ะมันก็ลงไปอีกขึ้นมาพอรอบที่3ขึ้นมาสุดท้ายปุ๊บคราวนี้หายเลยหลวงพ่อก็ไม่เจ็บแล้วครับหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าก็นั่นไงเพราะว่ายันเกราะเพชรเนี่ยมันคุ้มครองจากสัตว์มีพิษอยู่แล้วถ้าเองตายด้วยสัตว์มีพิษเนี่ยแสดงว่าเองเป็นคนไม่ดีไม่สมควรมาบวชเป็นพระหรอกเพราะดวงเองจะต้องตายแบบนี้แต่ยันเนี่ยมันคุ้มครองอยู่แล้วฉะนั้น หลวงพ่อมั่นใจคนรุ่นเก่าๆหลายคนเขาเคยบอกว่าเขาเอาลูกอมเนี่ยบางทีแช่น้ำแล้วก็รักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในบ้านมาแล้วเมื่อเราฟังใหม่ๆเรื่องนี้เราก็รู้สึกว่ามันจะ ได้หรือลูกอมที่แบบ อยู่ๆก็มาอะไรเนี่ย เป็นลูกอมเป็นปั้นมาจากก้อนผงพุทธคุณอะไรเนี่ยแล้วก็จะมาแช่น้ำมาอะไรต่างๆมารักษาได้ไหมพอเราไปดูว่าอิติปิโส8ทิศเนี่ยพอมาเรียงใหม่เนี่ยแต่ละแถวเนี่ยมันจะมีความหมายของมันหมดว่าเกจิท่านวางไว้เนี่ยแถวนี้หมายถึงอะไรแถวนี้หมายถึงอะไรพอเราดูว่าแถวที่3ปีสัมละโลปุสาพุทธะเนี่ยเรารู้สึกว่าคำนี้คือการเขาเรียกว่าเอาไว้เป่าฝีให้หายพอเรามานึกถึงเนี่ยอาการเจ็บป่วยในร่างกายบางอย่างเนี่ยมันคือการอักเสบสมมติว่าเรามีการเจ็บท้องตรงช่องท้องตรงนี้แต่เราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรอ่ะแต่มันเจ็บตึ๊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 บคือผมอาจจะเป็นคนโบราณนิดหนึ่งก็เราไม่ค่อยชอบไปซื้อยาฝรั่งกิน เพราะเราซื้อยาฝรั่งเนี่ยมันก็มีผลข้างเคียงเสมอก็จะเอาลูกอมหลวงพ่อปานมาไหว้แล้วก็ท่องเนี่ยอิราชาคตารสาติหังจโตโรทีนังปีสามละโลปุสัตพุทธพอถึงคำเนี้ยเราต้องเป่าไปที่จุดที่เราเจ็บเลย เป่าพ่วงลงไปเลยแล้วประหลาดมากว่าสักพักนึงนะอาการเจ็บนั้นมันจะหายไปแล้วก็ไม่ได้ทำอยู่ครั้งเดียวนะพอวันหลังไปเจ็บเท้าเจ็บอะไรเราก็ทำแบบเนี้ยคือเราก็ไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงเพราะว่าบางทีอาการเจ็บพวกนี้เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะหายได้เร็วขนาดนั้นเราก็เลยมีความเชื่อมั่นว่าท่านได้คงได้ใส่พลังของด้านการรักษาไว้จริงๆในตรงนี้เยอะมากแล้วก็สามารถที่เรานำมาใช้ได้จริงๆยันเกาะเพชรเนี่ยเขาว่าหลวงพ่อปานท่านได้ตำรามาซึ่งเป็นตำราเดิมจากพระร่วง สืบทอดกันมาเนี่ยว่ากันว่าหลวงพ่อปานท่านปลุกเสกได้ดีมากพลังของท่านแรงมากและท่านเป่าให้ใครเนี่ยท่านจะเขียนยันใส่กระดานดำยืนอยู่ด้านหลังให้คนนั้นจุดธูปเทียนภาวนาอยู่ด้านหน้าแล้วท่านเป่าไปเนี่ยยันจะผ่านเข้าตัวคนนั้นเลยว่ากันว่าผู้หญิงมีท้องอ่ะท่านเป่าไปเนี่ยยันเข้าตัวลูกด้วยก็ลูกอมของหลวงพ่อปานเนี่ยท่านจะสร้างเฉพาะในวันเสาร์ห้าคือเป็นวันที่ท่านเป่ายันเกาะเพชรด้วยเพราะถือว่าเป็นวันครูของท่านก็คือว่าเป็น วันขึ้น5ค่ำวันเสาร์ของปีนั้นๆเมื่อคนนำไปใช้แล้วเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ท่านได้บอกเอาไว้ ว่า คนที่จะนำไปใช้ให้ยันนี้อยู่กับตัวเนี่ย จะต้องถือศีลห้าบริสุทธิ์หรืออย่างน้อยที่สุดต้องมี2ข้อ2ข้อที่ท่านบอกว่าก็คือ1คือสุราเมรยะไม่กินเหล้าแล้วก็อทินนาทานาไม่ลักขโมยทรัพย์2ข้อนี้เป็นข้อหลักๆของคนที่จะใช้แล้วได้ประสิทธิภาพดีตอนเช้าท่านบอกให้สวดมนต์ไหว้พระนึกถึงพระพุทธเจ้าบารมีของท่านต่างๆแล้วก็ให้มาลงเป็นเกราะเพชรคุ้มครองตัวเราแล้วก็ภาวนาคำว่าพุทโธให้ใจสบายแล้วก็กลืนน้ำลาย3ครั้งทำเป็นประจำพลังก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็คุ้มครองป้องกันภัยเราอย่างดีนั้นก็เลยได้ไปติดอยู่ใน1ใน5ของลูกอมที่เป็นท็อปของประเทศไทยเรา นะที่เราได้พูดถึงทุกครั้งว่าเวลาที่พูดถึงลูกอม5อย่างก็ต้องมีลูกอมของประหลัดปานวัดตุ๊กตา มีของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว มีของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม มีของหลวงพ่อพริ้งบางประกอบแล้วก็มีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคก็เป็น1ใน5ด้วย อิรชาคตารสา ติหังจโตโรทินัง ปิสัมละโลปุสัตพุทธ โสมานะกริธาโทพสัมสัมวิสเทพะคพุทธปันทูธรรมวคะ วาโทโนอะมะมะวา อวิสุนุสานุติ เป็นเรื่องราวของเครื่องรางของขลังที่มีมาช้านานในบ้านเรานะครับ ก็ถ้าท่านใดชมแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe นะครับแล้วก็แชร์รายการนี้ให้ด้วยนะครับจะได้ มีเพื่อนๆเข้ามาช่วยดูกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปยาวๆนะครับขอบคุณครับ